ดูไปแล้ว
หลอดตกพื้นด้วย
ว่า
วิดีโอพี่
วิดีโออะไรนี่นะครับ เรามาเปิดรายการชีวิตของเหลียงนะครับ
เขาโกย balance ไหมเขา
เหตุการณ์นี้เด็กต่ำกว่า 18 ห้ามชมนะครับ แจ้งไว้ก่อน เพราะมันเป็นภาพที่โฉดและโหดมาก
กินเยอะๆดิพี่
สังเกตครับ
ไปเด็ดกินทำไม
อยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วม นี่ครับ สังเกตครับ
รีวิวรีวิว
นี่นี่เรากำลังรีวิวอยู่
ตอนนี้เหลียงกำลังกินอะไรครับ กระดูกไก่ทั้งโต๊ะนะครับมารวมอยู่ที่เหลียงคนเดียว
อ่าครับกำลังกำลัง อ่า ดูดูนี่ก่อนครับถ่ายลงมาครับ นี่ครับกระดูกไก่จากทั้งโต๊ะทั้งโต๊ะถ่ายถ่ายแพนทั้งโต๊ะครับถ่ายแพนทั้งโต๊ะแพนทั้งโต๊ะแพนไปทั้งโต๊ะครับนี่ครับทั้งโต๊ะนะครับ
โอ้โห
นี่คือใบหน้าผู้กินไก่กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอกินไก่ครับกลับมากล้องกลับมากล้องกลับมาครับ กลับมาดูครับ อันนี้คืออารยธรรมเริ่มต้นนะครับ
เขาเรียกว่าอารยชน
จากอารยชนทั้งหลายที่กินมา นี่คือเรียกเหี้ยอะไรดีวะเนี่ยไปไม่ถูกเลย
ให้เกียรติผมด้วย ใครๆก็เคารพผม
โอเค อารยธรรมเหลียง นี่คืออารยธรรมเหลียงนะครับดูครับ
มีผู้สืบทอดไหมเนี่ย
ซูมครับซูม ซูม ซูมเข้าไปนะครับ สังเกตครับ ยังมีเนื้อติดอยู่ครับ เหลียงจะค่อยๆเล็มและแทะเข้าไป
อันนี้อันนี้ไม่ใช่นิสัย
อันนี้
เป็นสันดาน
สันดาน
อันนี้คือ ครับ
อยากกินนะสิอยากกินนะสิ
นี่ นี่คือ นี่คือ นี่คือเริ่มจากมือก่อนนะครับสักพักเดี๋ยวจะดูด ดูดครับดูด
อืม
ดูดูหน้าครับดูหน้า
น่าฟินเลย
มันยังมีแบบพวกเส้นเอ็นอยู่เลยเส้นเอ็นฝังฝังตามกระดูก
มัน อ่า ยังยังดูดไม่ได้นะดูดได้ไหมต้องดูดแล้วโอ้โอ้
เฮ้ย อันนี้เป็น ball and socket นี่
อ๋อ ตรงนี้คือ sprocket เลย
ball and socket เราเรียนเราเรียนชีวะมาใหม่นี่ไว้กินไก่ ชีวะชีวะ ตรงนี้เป็นส่วนที่แบบมีเนื้อ อ่า ตรงร่องนี้จะมีเนื้อเยอะ เนื้อตรงนี้จะนุ่มมาก
เออ
อืมเนี่ยอยากกินสิว่างๆเจอกันนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำมาบ่อย
อายกยกผ่าโชว์เลยพี่
มามารอมารอ มารอเก็บตัวตัว
อืมนะ
ปิดรายการปิดรายการพี่เกียร์เต็มเต็ม
ก็ไม่อยากให้ดูภาพต่อไปต่อหลังจากนี้แล้วนะครับ ถ้าดูมากกว่านี้เดี๋ยวจะจะรับกันไม่ได้มากกว่านี้ครับ คือเรายังมีความโลกสวยจากเหลียงอยู่
โอ้ย
จบเลยแล้วกัน
อัพลงเลย
ตัดจบครับ ตัดจบ
บ๊ายบาย
เลดชอมากครับ
ความเหลียงเลย
ความ